ริงอะค่ะจุดเริ่มของควีนโอ๋ที่ที่บอกก็คือว่าเป็นชาวสวนอยากทำส่งออกแต่บังเอิญว่ารู้จักเพื่อนแล้วได้เข้ามาเรียนรู้เข้ามาคือแบบขายเลยแบบเขาบอกว่าให้ลอง shipment แรกนะให้ควีนโอ๋ไปเป็น เป็น เอ อี อ่ะเป็นพนักงานขาย ที่แบบว่าเป็นเซลล์ที่ดูแลลูกค้าก็คือการที่เราจะขายสินค้าได้เราต้องรู้จักของของเราก่อนถูกไหมคะทีนี้เนี่ยพอหลังจากการเรียนรู้ทุกอย่างมันก็คือเป็นได้ประสบการณ์แต่ว่าถ้าเริ่มจากชาวสวนจริงๆอ่ะ ชาวสวนไม่สามารถส่งออกเองได้ค่ะมันยังไงก็ต้องอาศัยล้งเพราะว่ามันจะมีกระบวนการเรื่องของเอกสารขั้นตอนในการแพ็คขั้นตอนในการ บ่ม ชุบน้ำยาหรือแม้กระทั่งชิปปิ้งต่างๆเนี่ยค่ะมันอาจจะเป็นเรื่องยาก สำหรับชาวสวนที่เริ่ม มันสามารถทำได้สองทางค่ะซึ่งจริงๆคุณโอก็ทำมาแล้ว ทางแรกเลยก็คือชาวสวนเนี่ยค่ะสมมติว่าคุณโอเป็นล้งน้องรัฐมีสวนน้องรัฐมาบอกคุณโอว่าคุณโอน้องรัฐอยากจะเอาทุเรียนของตัวเองมาขายไปส่งประเทศไหนได้บ้างคุณโอก็จะถามไปน้องรัฐสามารถที่จะ ทำทุเรียนดีๆมีคุณภาพให้พี่ไปส่งได้เหมาะตามประเทศนี้หรือเปล่าสเปคของประเทศนี้สมมติว่าถ้าเป็นเกาหลีก็ต้องเป็นพื้นสองสามเน้นพื้นสองสามไม่ใช่สี่ด้วยนะเพราะว่าแพ็คไปเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องการลูกเล็ก เล็ก กล่องสิบกิโลต้องสี่ลูกนั่นหมายความว่าสี่ลูกหารสิบก็ลูกละ สองจุดห้า พื้นเล็ก สองจุดห้า ถึง สาม จะขายดี ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เป็นพื้นสอง สาม สี่ แล้วทุเรียนสวยมาคุยกันคือหนูว่าอ่ะทุเรียนน้องรัฐไม่เหมาะไปประเทศนี้เหมาะไปประเทศนี้ดีกว่าไปจีนก็มาคุยกันแต่ทีนี้เนี่ยจะถามว่า มันมียอมรับความเสี่ยงได้ไหมประเด็นแรกคือถ้าเป็นคนที่ยอมรับความเสี่ยงไม่ได้แล้วเป็นชาวสวนต้องการเงินเร็ววิธีแรกจะเหมาะกว่าก็คือเอามาขายที่ล้งแล้วก็ล้งเนี่ยจะเพิ่มให้ราคาพิเศษไปบวกห้าบาทสิบบาทต่อกิโลเพื่อที่จะคัดของสวยมาให้แล้วก็ ทางล้งก็จะเป็นคนบอกว่าพี่จะเอาไปขายประเทศนี้นะน้องรัฐก็จะเอามาจบแค่ลงรับเงินเสร็จกลับบ้านแล้วก็รอฟังว่า feedback ลูกค้าเป็นยังไง ขายดีไหมลูกค้าชอบล็อตนี้หรือเปล่าเพราะอย่างน้อยคือล้งก็จะรู้ว่าล็อตเนี้ยมาจากสวนไหนนะคะ ก็จะไม่มีความเสี่ยงแต่อันที่มีความเสี่ยงก็คือ ล้งกับชาวสวนมาจอยกัน แล้วก็หารสอง คือเหมือนลงทุนด้วยกันแล้วไปเอาฝากกำไรไว้ดาบหน้าก็คือเอาทุเรียนสวนตัวเองมาเป็นค่าทุเรียนเนี่ยไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วก็ลงก็ออกค่าบริหารจัดการการแพ็คการส่งการ จัดการทั้งหมดรวมเป็นต้นทุนแล้วส่งไปขายแล้วเราไปดูว่าตลาดปลายทางเราขายได้ราคาไหน ควีนโอ๋เคยทำปรากฏว่า ชาวสวนอ่ะเขาไม่โอเคมากๆเลยเขาบอกว่าหนึ่งพี่ทำไมตังค์ยังไม่ได้ สองคือพี่แล้วราคามันจะได้เท่าไหร่สามคือพี่ทำไมมันขาดทุน เพราะว่าพอไปถึงปลายทางอ่ะตอนแรกเราซื้อที่ราคาประมาณสมมุตินะร้อยห้าสิบอ่ะบวกค่าจัดการที่ลงไปอีกเจ็ดสิบ ก็เป็นสองร้อยยี่สิบพอไปถึงตลาดปลายทางขายได้โลละสองร้อยสิบบาทอ่ะขาดทุนไปละสิบบาท นั่นหมายความว่าราคาปลายทางมันสามารถผันผวนได้ตลอดเวลาตามคุณภาพแล้วก็ตาม ระยะเวลาที่ที่ส่งไปอะค่ะถ้ายอมรับความเสี่ยงได้อันนี้พี่ว่า ก็ลองมาทำวิธีนี้ดูก็ได้จะได้รู้ว่า ไอ้ที่บอกว่าลงมันกดราคามันกดจริงหรือเปล่า แล้วเราต้องมานั่งลุ้นด้วยกันค่ะแต่ว่าตอนที่ทำไปแล้วรู้สึกว่า ชาวสวนก็รับไม่ได้ ไม่อยากลุ้นก็ขอรับเงินจบก็โอเคแต่แต่ความยากมันคือว่ามันจะไม่ค่อยมีลงไหนที่ทำแบบนี้ให้เพราะส่วนใหญ่ลงในประเทศไทยก็จะเป็นลงที่รับแพ็คมีเท่าแก่เพราะฉะนั้นรับเงินเสร็จแพ็คเสร็จฉันก็นอนหลับกลับบ้านไป แต่ว่าถ้ามาทำแบบที่คุณโอ๋บอกอะมันจะต้องมานั่งอธิบายชาวสวนนะเฮ้ยเนี่ยตอนนี้มันอยู่ขั้นตอนนี้มันไปถึงตรงนี้แล้วราคาตลาดมันจะเป็นแบบนี้คือต้องมากังวลด้วยกัน คือมันยากอะค่ะ
เข้าใจเลยค่ะควีนโอ๋แต่ว่าเราก็มอง